Chef Table ที่บ้าน อ้าวทำไม
สิบเจ็ดจุดห้า
ให้เกินไปเจ็ดจุดห้า
อืมนุ่มมาก อร่อยมาก
อร่อยไหมพี่ฮอน
เริ่มส่งให้ลูกๆ ส่วนลูกๆ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ VowNueng and Crews วันนี้นะคะก็คืออยู่คนเดียวเพราะอะไร เพราะคุณพ่อถ่ายอยู่นะคะ เขาเรียกว่าวันนี้เรามีจัดงานเล็กๆ ในครอบครัว Family นะคะ ก็เลยแบบไม่ได้มีทีมงานเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะ ไปเปิดประสบการณ์การกิน Chef Table ที่บ้าน แบบไม่เคยทำเองเลยนะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยด้วยว่าเป็นโอกาสสิ้นปีอ่าสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง และคุณแม่ก็ไม่ได้ไปไหนเลย วันๆก็วนอยู่บ้านใหม่บ้านเก่าวนไปอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ใช้ชีวิตกันอยู่แค่นี้เพราะไม่มีอะไรทำ <laughs> ทำงานนะแต่ทำงานเสร็จแล้วไม่มีอะไรทำแล้วเพราะไม่ได้ไปเที่ยวไหน เราก็ต้องแบบแบบหาอะไรทำกันวนไปพอทำงานเสร็จนะคะ
ตรงนี้กรุงเทพนะ
แต่ตอนนี้วันนี้เราจะพาครอบครัวกินหรูบ้างนะคะ เพราะว่าหมูกระทะมาสี่วันติดแล้ว
อืม
ตอนนี้ยังอยากกินหมูกระทะเลยอะ
อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้นะคะก็คือ Chef Table นี้เนี่ยจาก Flat Marble นะ ซึ่งเราจองมาประมาณเป็นหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นวันสิ้นปีก็เลยพาครอบครัวมากินมาฉลองกันแบบง่ายๆ สบายๆนะคะเออจะอร่อยแบบแค่ไหน แล้วแบบบรรยากาศจะเป็นยังไงกับการมี Chef Table มาทำให้ที่บ้านปะไปดูกันนะคะ ตอนนี้ก็คุณแม่ก็อีกประมาณเออสองอาทิตย์คลอด <laughs> ก็บอกแล้วว่าไปไหนไม่ได้คุณหมอสั่งอยู่บ้าน และจริงๆ คุณหมอก็ไม่ค่อยให้เดินแล้วแต่ว่าวันนี้ก็เดินนิดๆหน่อยๆนะคะ ไปดูกัน let's go แล้วแล้วก็นี่คือสิ่งที่คุณยายขึ้นไปติดได้ยังไง ต้องไปถามเขาหน่อย นี่คือทำเองหมดเลยนะ ยายเขาเนี่ย ยายส่งวิดีโอมาจัดเวอร์จัดเวอร์มากเหมือนเหมือนมีแขกมาอะไรอย่างเงี้ย อุ้ย มีเชฟมารอแล้วต้องไปแล้ว นี่ดูดู organizer ของเรา แล้วก็ดู ผู้ร่วมผู้ร่วมกิน เอออันนี้ดู โอ้โห ดู <laughs> น้องว่าพร้อมไหม
เป็นทรัฟเฟิลซุปใช่ไหมครับ ว้าว
ส่วนตัว lobster bisque เนี่ยก็คือเราจะสกัดมาจากตัวมันกุ้ง lobster นะครับผมก็มีความ intense ของตัวมันกุ้ง
ขอขอที่ฉีด
lobster เช่นเดียวกันนะครับ
แต่ว่ารับแป๊บนึงนะ
ยังไงขอแรกก็ enjoy ก่อนนะครับผม
อร่อยไหมฮะ เป็นไงรีวิวอันแรก
อันนี้นะครับก็กลิ่นมันตีขึ้นมาในจมูกแล้วก็แบบย้อนขึ้นไปตรง pineal gland นะครับแล้วก็แบบอึ้มมาครับ
สิบสิบเต็มสิบให้เท่าไหร่ ให้เท่าไหร่
สิบเจ็ดจุดห้าครับ
ให้เจ็ดให้เท่าไหร่นะ
สิบเจ็ดจุดห้า
ให้เกินไปเจ็ดจุดห้า ค่ะเป็นซุป lobster อ่ะเขามี truffle แล้วก็ lobster ใช่ไหมแต่ว่าจะแบ่งกับพี่หนึ่งครึ่งหนึ่ง อ่ะพี่หนึ่งไม่อยากกิน lobster เหรอเอ๊ะเราถือว่าเจ้ากัน ทุกคนแบบนาวาทำไมไม่มีเหรอ นาวาอยากกินมั่งอ่ะ
สลัดจะเป็นริคอตต้าสลัดนะครับ เอ่อเป็นริคอตต้าที่ร้านทำเองนะครับมันจะมีความหอมนมแล้วก็ buttery ครับผมก็ด้านบนจะ on top ด้วยตัว Parma ham นะครับ
อ้าวทำไมเอาเปรี้ยวเหรอ เปรี้ยว เปรี้ยวอร่อยลูกไหนลองเคี้ยวหน่อย หน้าเปรี้ยวทำไม่ได้ไม่ตาย สตรอเบอรี่ดีกว่า
ครับตัวนี้เรานำหอยทากมาจากตัวเบอร์กันดีนะครับแคว้นเบอร์กันดีก็คือบูกอยนะครับผม คลุกกับตัวซอสเพสโต้แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับขนมปัง
หอยทากครับจากแคว้นเบอร์กันดี
รสชาติเป็นยังไง
มันก็จะหนึบหนึบเหมือนแบบเหมือนกินหอยจริงๆหอยมันอร่อยอยู่แล้วอะ
แล้วมันต่างจากหอยทั่วไปยังไง มันคาว
ไม่คาวไม่มีกลิ่นแต่ว่าแบบเขาน่าจะใช้เรื่อง texture มากกว่ามันจะหนึบแล้วก็ส่วนมากจะเล่นกับพวก spice มาเสริมความหนึบมันก็เลยจะกลายแบบหนึบหนึบ
แล้วเป็นไงอร่อยไหม
จะเรียกว่าอร่อยก็อันนี้มันรสนิยมนะครับก็แต่สำหรับผมว่าหอยไม่เคยไม่อร่อยสำหรับผม
มุราซากิจากเอ่อจินจิโร่เอ่อหมู่เกาะฮอกไกโดนะครับผม ส่วนถ้าเป็นเนื้อทางร้านจะใช้เป็นสันในเกรด เอ ห้า ของเมืองอากิตะนะครับรสชาติมันจะ full flavor ในปากนะครับสำหรับตัวเมืองอากิตะเนื้อจากเมืองอากิตะนะครับผม
ไหนพ่อของพ่ออะไร
อูนิอูนิ
อ่าไหนอูนิดิวให้พ่อรีวิว
ให้พ่อรีวิวนะอูนิก่อนนะ
หมดแล้ว แค่ถ่ายรูปของพี่หนึ่ง
ถ่ายแล้วจ้ะ อืม อูนิหวานมาก น้องวาวอูนิหวานมากอร่อย
อะไรนะ
เป็นหอยที่หอมมาก
หอยไม่หอม
ก็ไม่เคยเหม็น หอยไม่เคยเหม็นสำหรับผม
ลองดิลองดิ
สดไง
แล้วของเตอร์อะไรอ่ะ แล้วเนื้ออะไร
อืมนุ่มมาก อร่อยมาก หอม
อร่อยไหมพี่ฮอน อร่อยไหม
อร่อยมาก นี่พี่เชฟมีให้นาวาด้วยนะขนมปังแสนอร่อย signature ของที่นี่นะคะ อะไรนะ อันนี้ของใครของใคร
ของใคร
ของนาวานะ กินไหมนาวากินไหม ขอขอบคุณครับพี่เชฟก่อน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับ
สำหรับจานต่อไปก็จะเป็นเมนูสเต็กนะครับ ซึ่งสเต็กก็จะมีทั้งสเต็กหมูแล้วก็สเต็กเนื้อนะครับผมสเต็กหมูเราเป็นตัวออร์แกนิกเอ่อคาโกชิมะ pork chop นะครับผมส่วนส่วนเนื้อเนี่ยเราใช้เป็นส่วนของ striploin นะครับเป็นสันนอกนำมาจากตัวเป็นสายพันธุ์ออสเตรเลียนวากิวนะครับ marbling score เจ็ดแปด ซึ่งเป็น marbling score ที่ค่อนข้างเยอะนะครับมันจะค่อนข้าง tender และละลายในปากนะครับยังไง
มีข้าวมันไหมคะ
มีครับผม
รอเลย
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีลูกค้าจะโกรธนะครับผมว่า
โกรธแน่เลย
ครับผมก็เดี๋ยวทานตัวเนื้อไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมเสิร์ฟข้าวผัดมันเนื้อกับข้าวผัด
แล้วเดี๋ยวข้าวมันตามมา มันหมู
มันหมูให้นะครับผม
โอ้ยของเด็ดของที่นี่
ได้ครับผมยังไง
ฉันขอเบิ้ลนะ
เอ็น
โอ้แม่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องแอบดูข้าวก่อนนะครับผม
ล้อเล่น ก็บอกอร่อยไง
โอเค
โห
เนื้อมันเป็นยังไงคะ
อร่อยไม่อร่อยดูสิ
เนื้อหมูเป็นยังไง มันรู้สึกยังไง
อืม
ความรู้สึกของมัน
นุ่ม ดูแบบเหมือนจะแข็งแต่กินเข้าไปแล้วมันนุ่ม
แต่เนื้อหมูมันนุ่ม
ใช่ค่ะ แล้วก็
ละลายในปาก
แล้วมันกินผสมกับไอ้ไอ้อะไรที่ราดมาเนี่ย มันสุดๆเลยอ่ะ หมดแล้ว
นี่คือของเด็ดของร้านนี้นะคะ ก็คือข้าวผัดมันหมู เป็นข้าวผัดมันที่วาวให้อร่อยที่สุดที่เคยกินมา คือมันเป็น signature ของที่นี่นะคะ แล้วก็กินคู่กับ pork chop เดี๋ยวจะกินให้ดูว่าจะอร่อยแค่ไหน
แต่เกลือนะครับ
อือหือ มันน่ากินอ่ะดูดูคนทางนู้นเขากำลังตื่นเต้นกับข้าว อือหืออร่อยมาก ข้าวมันจะแบบร่วนๆแล้วมันก็จะแบบไม่เลี่ยนมันจะแบบรสชาติมันเข้าไปถึงข้างในเลยนะคะ ที่สุด
ทรัฟเฟิลมันก็จะมี สาม ฤดูคือมี Summer Autumn แล้วก็ Winter นะครับ ราคาก็เป็นไปตามฤดู ซึ่งฤดูนี้จะเป็นฤดูที่แพงที่สุด แต่ว่าจะมีกลิ่นที่ชัดเจนที่สุด
อ๋อ
แล้วก็สีทรัฟเฟิลจะเข้มที่สุดนะครับผมผมแล้วก็จริงๆ จุดเด่นของพาสต้าคืออยู่ที่ครีมซอส มันค่อนข้าง intense นะครับ แล้วก็จะใส่เผ็ดปลายๆลงไปก็คือตัวยูสุโคโชเพื่อที่จะทำให้มันเบรกตัวความเลี่ยนหรือความ rich ของตัวซอสได้นะครับผม แล้วก็ส่วนสุดท้ายที่เสิร์ฟให้คุณวาวคือเป็น เอ โอ พี จะเป็นลักษณะของผัดแห้ง แต่ผัดแห้งจะไม่ใช่ Aglio Olio แบบ original อิตาเลียนนะครับ ก็คือใส่พริกสด ใส่กระเทียม ใส่โหระพาไทยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็คือเสิร์ฟพร้อมกุ้งแม่น้ำแล้วก็
อืม
โฮตาเตะนะครับ แล้วก็มี top ด้วยอิกุระแซลมอน roll นะครับผม
โอ้
ครับผม
ที่ช่วยกิน
ก็เป็นคอร์สสุดท้ายของของคาวแล้ว เดี๋ยวมากินอันนี้โชว์อ่าความตลกคือตอนนี้พ่อพ่อแม่แม่เริ่มเริ่มส่งให้ลูกๆ ส่วนลูกๆ ก็ยังกินกันไม่หยุด แล้วก็ยังแบบว่ายังยังพร้อมเสมอในการรับรับของทุกชิ้น กินให้หนู
เต็มที่ดีจัง เตอร์ก็กินเยอะ
อืมอร่อยมาก อยากลองปะล่ะ
สักคำ
คือเนื้อมันจะแบบแค่มันจะเล็กๆ มันจะไม่เลี่ยน มันมีความกรึบ
กรึบกรึบ
ๆอืม
เราก็เลยทำให้มันมี texture คล้ายๆกับตัวมินิโอกะก็คือตรงกลางเนี่ยทำให้มันเป็นนมแทนนะครับ ตีให้มีความหนืด ส่วนซอสจะเป็นยูสุคาราเมลซอสนะครับมันจะมี สอง ซอสกินพร้อมกันได้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัว
อืม
poppy candy กับ dry strawberry dry strawberry คือสตรอเบอรี่อบแห้งนะครับ ส่วน poppy candy เนี่ยทำให้นึกถึงตอนเด็กๆ เวลาทานเหมือนเออมันจะแตกอยู่ในปากนะครับผม
อืม
แล้วก็จะเสิร์ฟพร้อมกับผลไม้สดคือสตรอเบอรี่แล้วก็บลูเบอรี่นะครับทานเป็นคำเล็กๆแต่ว่าจิ้มให้ครบทุก component
เอาต้องครบให้หมดเลย
ใช่ก็จะได้ texture อยู่ในปากแล้วก็ได้รสชาติด้วยนะครับผม
อืม ขนมหวานแบบอร่อยมาก เรามาฟังผลลัพธ์กันดีกว่า ว่า
ชอบไอตัวป๊อแปะเนาะ
นี่ว่าแป้นะเดี๋ยว ให้ฟังเสียงป๊อปแปะไม่รู้ได้ยินไหม <laughs> ป๊อปแปะแรงมากอ่ะ มันอร่อยมาก แล้ววัตถุดิบทุกอย่างก็คือแบบว่าจากสเปนอะไรอย่างเงี้ยนะคะป๊อปแปะก็แบบอะไรเงี้ย ของดี เฮ้ตอนนี้นะคะ เราก็อิ่มพุงกลาง และตอนนี้ความสวยเมื่อกี้มันกลายเป็นอันนี้แล้ว
โต๊ะหน้าขาว
<laughs> ทุกอย่างได้ถูกเก็บไปไว้เรียบไปไว้ในบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนแอบไปดูสวนเมเปิลอ่าที่คนสวนของเราจัดเอาไว้ก็คือแม่ยายนั่นเอง พาทุกคนไปดูกันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วคุณแม่ก็ช่วงนี้เริ่มเดินช้านิดนึงแล้วก็ค่อยๆเดินไปดูกันโอ้ เจ็บท้อง ขยับแล้วก็ เจ็บท้องแล้วนะคะ ทางเข้าต้นเมเปิลของเรา <laughs> ดูเป็นการรีวิวที่เหนื่อยร่างกายอยู่เหมือนกัน แต่ก็อยากให้ทุกคนเห็นสวนเมเปิลที่ยายเขาตั้งใจจัดไง เพราะว่าถ้าไม่ให้ทุกคนดูเดี๋ยวมันก็จะเหมือนแค่เราดูคนเดียวแล้ว
ไม่กี่เดือนก็ตายแล้ว
ใช่ไม่มีทุกคนมามีความสุขด้วยนะคะ นี่สวนเมเปิลที่ยายจัด แล้วเดี๋ยวน้องจะตายอีกสามเดือนหรอ เสียดายอ่ะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ กับครอบครัวแบบเรียบง่าย ไม่ต้องไปไหนไม่ต้องเหนื่อยเดินทางไปไหนนะคะ แล้วก็รีวิววันนี้คือ Chef Table จาก Flat Marble ก็คือปังมาก อาหารอร่อยทุกอย่างทุกคนประทับจิตประทับใจพ่อกับแม่ พี่ๆก็คือแบบให้สิบเต็มสิบเลย วันนี้ก็แบบภูมิใจและบทแบบว่าเป็นคนจัดการเรื่องกิน <laughs> ก็เชื่อว่าสิ้นปีที่ผ่านมาทุกคนก็น่าจะมีการ recap ชีวิต สองพันยี่สิบสอง ว่าเออเราแบบเราตั้งเป้าหมายอะไรเอาไว้ทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คงจะ recap ไปแล้ว ปีนี้ก็คงจะเป็นอีกปีที่มันเป็น routine เนาะเป็นเหมือน routine ที่แบบพอเปิดปีมาเราก็ต้องตั้งเป้าหมาย ก็ขอให้เป้าหมายปีนี้ของทุกคน พอถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะอยากให้เราทำอะไรไปไหนอะไรยังไง เสียงใคร <laughs> เสียงไอ้เต้า ก็กดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์ในสิ่งที่อยากให้เราทำนะคะ แล้วก็ปีนี้อยากให้เราทำอะไรก็เห็นมาได้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดทุกอย่างแล้วที่จะกดได้ด้วยนะคะ เอ๊ะ เดี๋ยวมาแอบไปดูไอ้เต้าดีกว่าไอ้เต้าทำอะไรอยู่ไป
อ่ะ Merry Christmas
เดบเจมา
Happy New Year
เย่
Happy New Year
เย่
<laughs>
Merry Christmas
เจมา
<laughs>
Jingle bell Jingle bell อ่ะเราร้อง
Jingle
เย่เดา
เงยแตวเงยแตว
เจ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 
<laughs> Jingle bell